3 เหตุผลทำไม Suzuki Ciaz รุ่นนี้ขายดีมาก เหตุผลที่ 1 นะคะ ราคารถแรงหั่นครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ดูกันเลยว่ารถป้ายแดงและรถมือสองราคาเริ่มต้นจากร้านนานามอเตอร์ ถูกกว่ากันถึง 50% ถูกมากคุ้มมาก ข้อที่ 2 ค่ะ อีโก้คาร์ประหยัดน้ำมัน รถคันนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่เพียงแค่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะ หมายความว่าลูกค้าขับรถไปเลย 20 กิโลเมตร รถคันนี้สิ้นเปลืองเพียงแค่ 1 ลิตรค่ะ นั่นก็หมายความว่าเพียงแค่ประมาณ 25 บาท พูดง่ายๆว่าลูกค้าขับรถจากอุดรไปหนองคาย เสียเงินเพียงแค่ประมาณ 80 บาทเท่านั้น คือถ้าไป 2 คนถูกมาก คุ้มมาก ถูกกว่านั่งรถตู้อีกค่ะทุกคน ข้อ 3 ค่ะ ดีไซน์สปอร์ต รถคันนี้ดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวรอบคันเลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นอีโก้คาร์ที่ภาพจำทุกคน คืออีโก้คาร์รถไซส์เล็ก ไซส์มินิกระจุกกระจิกที่ใช้งานไม่ค่อยได้นะคะ แต่ no เลยค่ะ รถ Suzuki Ciaz คันนี้ให้ดีไซน์โฉบเฉี่ยว และยังไม่พอนะคะ ไซส์ไม่ได้เล็กเลยทุกคนมาดูกันเลยว่า ไซส์กว้างขวางมาก ภายในนั่งได้เยอะนั่งสบาย แม้ว่ารถคันนี้นะคะจะเป็นรถอีโก้คาร์แต่ว่าภายในกว้างขวางมากไม่มินิเลยนะทุกคน เพราะว่ามันกว้างขวางกว่ารถคู่แข่งเลยนะคะคันนี้ลูกค้าสามารถนั่งไขว่ห้าง พูดคุยกับคนในรถได้อย่างสบายและที่สำคัญนะคะ นั่งเป็นระยะเวลานาน 3-4 ชั่วโมง ก็ไม่ปวดเมื่อยสบายมากๆค่ะ นอกจากภายในที่กว้างขวางแล้วนะคะ ด้านหลังสามารถจุของได้เยอะมาก ฉีกทุกกฎของความเป็นอีโก้คาร์เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถอีโก้คาร์ดีไซน์สปอร์ตภายในกว้างขวางจุของได้เยอะ และที่สำคัญนะคะ ราคาถูกมากคุ้มมากทุกคน คุ้มค่าแก่การรอคอจัดเลยค่ะ รถคันนี้ Suzuki Ciaz ค่ะ
I don't know what you're talking about. I don't know any man named Burns.